เช้าวันแรกของที่บ้านเรานะคะ หมวยจะตากผ้าหน้าบ้าน <laughs> ไม่รู้จะตากตรงไหน ผ้าขนหนู หมา นี่น้องดาว สวัสดีครับ ไอ้หมูอ้วน เฮ้ย ไอ้หมูอ้วน ดาวหมูอ้วนไหม <laughs> ไอ้ดาวหมูอ้วน นี่น้องหมา หมาไทย สวัสดีครับดาว เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับสิลูก <laughs> ไปหาบันไดให้หน่อย แม่ไม่อยู่บ้าน แม่ไปวัด ดาว พาไปหาบันไดหน่อยสิลูก Hur ser ut där inne då? Ser okej ut? เดี๋ยวจะให้ดูห้องเก็บของ เป็นยังไง ไหนดูหน่อย
Går in.
โอ้ยมีพระอยู่ด้วยนะคะ ห้องเก็บของแม่ อุปกรณ์ตัดยงตัดหญ้า อยู่นี้เนาะ ตอนเรามาสร้างบ้านนะแม่สร้างอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแม่นอนห้องนี้เนาะ อ่ะ นี่คันดิแสงอ่ะ รถ BM แม่ <laughs> BMW Mammas BMW <laughs> Kan du åka den där sen? โอเค เดี๋ยวเราขับอันนี้ไปซื้อกับข้าวกันทุกคน <laughs> อ๋อ Cool. <laughs> ขับอันนี้ไปซื้อกับข้าวไหมแชน Du åker sån där vill och handla maten sen på marknaden.
Mm. Jag vet inte vart man vrider igång den någonstans.
Ja, säg det. Hon använder så mycket, det är spindelnät allting här.
Hon skäms ju när hon åker ner.
<laughs> Skäms jag.
Ja, jag skulle jag kunna ta den och åka till KFC.
Du, <laughs> ฉันบอกจะเอาอันนี้ไป KFC Du, kan du sjunga?
Va?
อยากไปโลตัส <laughs> ไปทำไม ไปทำไม อยากไปบิ๊กซี ไปทำไม ไปทำไม อยากไป อยากไป ไปกิน KFC <laughs> Du kan sjunga. Sjunga sådär då som jag gjorde.
Och det är broms.
Ja.
Och det är broms.
Ja, du kan starta sen och kan vi åka iväg en sväng.
Ja, men vad fan, jag får fundera vart man startar den.
<laughs> Jag vet inte. Fråga jag sen då.
Blinker så 1 och 2 och 3 och D och det drive och back där vet du.
Ja, det är bra det. มีกล้องด้วยนะคะ กล้องวงจรปิดเนาะเนี่ยหนึ่งตัวด้านนอกนะคะ จะเป็นมีกล้อง เวลาเราเดินมามืดๆ มันก็จะเปิดไฟด้วยนะกลางคืนนะคะ กล้องเนี่ย แม่ก็ติดไว้3ตัวเนาะ
Lås den.
กับแบตเตอรี่วะ อันนี้ต้องเป็นตัวแบตเตอรี่หรือ เปล่า
Det är där någonstans man ska vrida på.
อ๋อเขาก็ได้ เดี๋ยวเราจะไป BM กันนะคะ <laughs> วันนี้ นั่ง BM
Mm.
นั่ง BM ไปตลาด ไปหาบันไดก่อน Ska gå leta stegen
Två där.
ไปหาบันไดก่อนทุกคนไม่รู้บันไดอยู่ไหนโอ้ยนี่หลังบ้านนะคะ หลังบ้านเรา Här är ingen stegen.
Mm.
Nej. Ingen stegen.
Och så är det trampolin där.
Oj. ตุ๊กแกbajs. Ja.
Tack.
ตุ๊กแก ต๊อกต๊อกตุ๊กแก มันคนละได้เหรอ stegen? <laughs> แม่เก็บขวดน้ำดู เป็นถุงพลาสติกนะทุกคน แล้วแกก็เอาฝานะมา
Mm.
เก็บอย่างนี้นะ ขวดน้ำ อยู่เมืองไทยต้องซื้อน้ำกินเองเนาะ
Mm. Inga stegar.
อ๋อฝรั่ง ไม่มีเลย มีแต่ลูกดำๆไม่มี
Det är tank då.
ฮะ
Här.
Vattentank.
Mm.
Så jag vet inte hur det fungerar. Det räcker. Använder vi den ens?
Nej, in och ut.
Ja, jag vet inte.
Den har gått isär.
Då betyder använder inte då. Tomt.
Nej.
Jo. Om man gått isär så det då fungerar inte då.
Nej, det är vatten. Det är vatten igen.
Ja, jag vet inte. Ingen aning. มีถังน้ำแต่ไม่รู้เราใช้ไหมนะ
Den stängt av.
เราต้องถามแม่ ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวมะม่วงมีติดดอกด้วยนะคะนะติดลูกนิดนึง
Bananer där.
โอ้มีมะเฟืองด้วยนะ Banan
Mycket bananer där borta.
อ๋อ แขวนฟรุกตะมะเฟืองอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงเนี้ยต้นนะไอ้ลูกร่วงอยู่ใต้ต้นเต็มเลย แขวนฟรุกมะเฟืองเห็นไหมใต้ต้นนี่ลูกเต็มเลย นี่ลูกเขาหมอจะซูมให้ดู นี่มะเฟืองนะคะทุกคน นี่นะคะมะเฟือง ไม่รู้ว่าสะเดาจืดหรือเปล่านะต้นสะเดา แล้วนี่ก็มะม่วงไปตะไคร้ตรงนู้น ต้นตะไคร้
Vad är det där för någonting då?
ฮะ Det är en sån där, jag skulle tro det heter fäng på thai.
Vita mål.
Ja, man använder till precis som en squash då, hemma då.
Jaha.
Till en annan sorts squash.
Ja.
Lite hårda konsistens då. Än vad squash då. นี่ต้นกล้วยนะคะทุกคนนี่ กล้วยนี้แม่บอกว่าไม่ได้ปลูกนะ ตอนแม่มานะมันสวนเราอะรกมากแม่บอก แล้วทีนี้แม่ก็เลยจ้างรถไถเล็กๆอะนะเขามาเขี่ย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 กล้วยจากด้านนู้นหรือเปล่า คิดว่านะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนแม่ปลูกกล้วยด้านนู้นนะคะ พอเขี่ยตรงนู้นแล้วเขามาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ทิ้งไว้ด้านนี้เนาะ แล้วกล้วยก็แทงหน่อขึ้นมาทุกคนก็เนี่ยขึ้นมาเอง เนี่ยทางออกอยู่ตรงนี้นะคะ คือเราว่าจะขายเฉพาะส่วนที่เป็นบ้านนะคะ เราจะตัดที่ออกนะคะทำแปลงใหม่เนาะตรงที่เป็นส่วนตรงบ้านนะคะ เราก็จะทำเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งนะคะ ตัดที่ออกไป แล้วเราก็จะเหลือที่ตรง Du ekorre där borta på trädet. Där, hoppa. Ekorre, de hoppar på trädet där borta. <laughs> กระรอกอะทุกคน กระโดดข้ามไปข้ามมาที่ต้นคูนนะ ต้นคูนนะคะน่ะสองสามต้นนะที่เราเห็นนะ ต้นคูนนะคะนั่นมะม่วงเยอะมากเลยค่ะที่นี่ ต้นมะม่วงเยอะ เนี่ยนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้พูดอะไรไว้อะเออ เราจะตัดพื้นที่นะคะทำทางเข้าไปนะคะ ให้เขาเนาะวัดทางแล้วทีนี้เราก็จะทำตัดตรงพื้นที่บ้านแล้วจะขายเฉพาะพื้นที่ตรงบ้านนะคะ เราก็จะขายราคาที่ไม่แพงนะคะ ทุกคนเราจะขายราคาย่อมเยาเนาะใครสนใจมาถามได้ต่อรองได้ แล้วหมวยก็จะเก็บพื้นที่ส่วนอื่นไว้นะเผื่อครั้งหน้าถ้าหมวยเกษียณหมวยจะอาจจะมาแบบสร้างบ้านใหม่อะนะคะ ทุกคนแล้วก็มาอยู่เนาะแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยได้มาเมืองไทยอะทุกคนอย่างครั้งนี้เราก็ทิ้งระยะเวลาเกือบ5 ปีนะคะ กว่าจะได้มา แล้วก็แม่ก็ไม่ได้อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว เราก็เลยอยากจะขายนะคะ แต่ถ้าใครสนใจอะนะติดต่อมาได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราจะขายเนาะมันก็ตามสภาพนะคะ เพราะว่าบ้านอายุประมาณ 6-7 ปีแล้วนะคะ ตามสภาพก็คือจะไม่ใช่บ้านใหม่นะคะ ทุกคนมันก็จะมีหลาย ๆ จุดนะที่ว่าต้องปรับปรุงอะนะคะ ตามสภาพบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีสวนต้นมูลต้นไม้ด้านหลังนี่มีต้นไม้เยอะนะคะ ต้นผลไม้อะนะคะ ต้นดอกไม้ก็มีส่วนมากด้านหน้าจะเป็นดอกไม้นะคะ ด้านหลังรอบๆข้างจะเป็นต้นผลไม้นะคะ อย่างที่เห็นหลาย ๆ คลิปก่อนๆที่หมวยถ่ายลงไปนะแชนบอกให้ไปหน้าบ้านหน่อย หน้าบ้านนะ ตอนนี้เราจะไม่ได้ตัดหญ้าสักเท่าไหร่นะคะ ทางเข้ามานะ มันก็ประมาณสักกี่เมตรอะทางเข้าอะมันก็จะดูลักษณะแบบรกๆหน่อยนะทุกคน ทางเข้านี่จะเป็นทางสาธารณะนะคะ เพราะว่าที่ตรงจุดข้างหน้าของเราตรงนี้นะคะ นี่ที่เห็นเป็นป่ากระถินเนี่ย อันนี้1 ไร่นะ จะเป็นเพื่อนบ้านที่เขาอยู่กรุงเทพนะคะ เขาได้ให้ตรงทางตรงนี้เป็นสาธารณะแล้วส่วนด้านนอกที่เราเห็นถัดไปนะคะ ตรงช่วงตรงนู้นนะคะ อุโมงค์ป่าต้นกล้วยตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่ของหมวยเองนะคะ แต่หมวยจะให้เป็นยกให้ของเป็นสาธารณะของหลวงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรมที่ดินไปยกที่ตรงนั้นนะคะ เพื่อถ้าใครอยากจะมาซื้อที่บ้านของเราจุดนี้นะ เราก็สามารถขอกู้ธนาคารได้นะคะ เพราะว่าเราจะมีทางสาธารณะให้นะคะ ทุกคน ให้สำหรับคนจะมากู้ซื้อบ้านของเรานะคะ อันนี้จะเป็นต้นกล้วยเยอะเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนนี่นะ เนี่ยแล้วก็เข้าไปนะร่มรื่นนะน่าอยู่อะที่นี่ สงบร่มรื่นถ้าใครอยากต้องการแบบความสงบเงียบอะไรเงี้ย จุดนี้อ่ะโอ้ยรับประกันได้ <laughs> ดีเลยมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบอย่างนั้นนะคะไม่วุ่นวายกับใครอะไรเงี้ยเพราะว่าของเรามันจะเยื้องเข้ามาหน่อยหนึ่งนะ เข้ามาในซอยหน่อยนะคะ นู่นด้านหน้านู้นจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ หน้าปากซอยนะ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหาร ด้านซ้ายร้านอาหาร ด้านขวาร้านก๋วยเตี๋ยวนะหน้าปากซอยประมาณเท่าไหร่อ่ะ100 เมตรเหรอ ด้านหน้าเนี้ยเนี่ยเห็นด้านหน้าสุดๆตรงนู้นเลยนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดู ตรงนู้น เห็นหลังอุโมงค์ไป <laughs> นั่นแหละจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ